มอส พิทักษ์ นักฟุตบอลแข้งดาวรุ่งทีมดัง โผล่แท็กอามชุติมาหลังประกาศโสด หลายคนคงทราบกันดีว่า อามชุติมา นั้นได้กำลังคบอยู่กับ มอส พิทักษ์พิมแป้ นักฟุตบอลดาวรุ่งในทีมชลบุรี เอฟซี โดยมอสเผยว่าตัวเองเป็นคนทักไปหาฝ่ายหญิงก่อน จากนั้นก็เริ่มคุยกัน เขาก็มีชวนเล่นเกมบ้าง จนพัฒนาใช้สถานะแฟนกัน ถึงแม้มีแฟนเป็นคนมีชื่อเสียง แต่ก็ยังใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิม และก่อนหน้านี้อามชุติมา นักร้องดังได้ประกาศโสด หลังเปิดตัวแฟนหนุ่ม ดีกรีนักบอลทีมดัง ได้เพียงไม่นาน โดยเธอนั้นได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุข้อความว่า สวัสดีค่ะ โสดอย่างเป็นทางการ ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมาย รวมไปถึงเพื่อนสนิทอย่างเน็ตกาแฟศรีนคร ล่าสุดมอสพิทักษ์ นักฟุตบอลทีมดังนั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้ว โผล่แท็กอามชุติมา นักร้องสาวชื่อดังหลังประกาศเป็นโสด โดยเขานั้นได้โพสต์รูปคู่กับอามชุติมา พร้อมระบุข้อความว่าเพื่อนรัก พร้อมแท็กชื่อเฟซบุ๊กอามชุติมา ก่อนจะตอบใต้คอมเมนต์รูปภาพว่า ฮ่าฮ่าฮ่า เขาให้เป็นแค่เพื่อน งานนี้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ จะกลับมาคบกันอีกครั้งหรือไม่ หลังหนุ่มมอสพิทักษ์โพสต์ภาพง้อ ก็ต้องรอเจ้าตัว อามชุติมามาตอบอีกครั้ง ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ